สำรองร้องหมอเปรมทบทวน ทูลเกล้าประธานกกต.คนใหม่ ณ ห้องแถลงข่าวชั้นหนึ่งอาคารรัฐสภา นายเปรมศักดิ์ เพียยุระ สมาชิกวุฒิสภา รับหนังสือจากกลุ่มสมาชิกวุฒิสภาสำรอง นำโดยพลตำรวจโทคำรบ ปัญญาแก้ว เพื่อขอให้ทำการตรวจสอบและทบทวนการนำชื่อ นายณรงค์ กลั่นวารินทร์ ขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง เป็นประธานกรรมการการเลือกตั้ง กกต.เนื่องจากการดำเนินการในการคัดเลือกประธาน กกต.เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจมีปัญหาในแง่ความชอบด้วยกฎหมาย เหตุเพราะยังมีข้อโต้แย้งเรื่องสถานะของนายอิทธิพล บุญประคอง ประธาน กกต.ที่ยังคงสถานะยังไม่พ้นจากตำแหน่ง ขณะที่นายเปรมศักดิ์กล่าวตั้งข้อสังเกตว่า การประชุม กกต.เพื่อลงมติเลือกประธานในวันดังกล่าว เป็นมติที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เนื่องจากนายอนันต์ สุวรรณรัตน์ และนายณรงค์ รักร้อย ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมวุฒิสภาให้ดำรงตำแหน่ง กกต.ยังไม่ได้รับโปรดเกล้า อีกทั้งนายอิทธิพล บุญประคองยังไม่พ้นจากตำแหน่งประธาน กกต.ต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่จนกว่ากกต.คนใหม่